ภัยคุกคามทาง Internet Internet มีข้อดีมากมาย แต่ก็มีภัยร้ายตามมาเช่นกัน เราจะมาดูกันว่าตัวอย่างภัยบน Internet มีอะไรบ้าง ภัยประเภทแรกคือ ภัยคุกคามที่เกิดกับระบบหรือ Disaster เน้นทำลายระบบโปรแกรม หรือข้อมูลในคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมประสงค์ร้ายต่างๆ เช่นไวรัส โทรจัน สปายแวร์ สแปมข้อมูลขยะ ฟิชชิงเว็บไซต์ล่อลวง สนิฟฟิงการดักจับข้อมูล ภัยคุกคามประเภทที่ 2 เกิดจากมนุษย์โดยตรง เช่น การเจาะระบบเข้าถึงข้อมูลการเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือแม้แต่การล่อลวงทาง Internet ก็เป็นภัยคุกคามประเภทที่ 2 นี้ด้วย